สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้จะขอพูดถึงเทคนิคการ block ในคาราเต้ทั่วๆไปนะครับ เราก็จะพูดถึงการ block ในโกจูริวโอกินาวาโดยเฉพาะจะมีเพิ่มขึ้นมาอีกเล็กน้อยนะครับ In this video, I'd like to talk about the blocking techniques in uh, karate in general and uh, and some of the uh, blocking techniques uh, in gojuryu Okinawa Karate. ที่ที่คาราเต้ทั่วๆไปฝึกกันอย่างแรกที่ก็คืออาเกอุเกะนะครับโจดังอาเกอุเกะการ block ขึ้นไปเนี่ยก็จะเข้ากลางลำตัวนะครับ อย่าง basic ตามที่โดโจโรงเรียนทั่วไปก็สอนกันนะครับ The general technique is to go through the center of your body, then take it up, jodan or high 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 block. But the key point that I like to mention is the twist of the wrist. จุดสำคัญที่ผมต้องการพูดถึงนะครับก็คือการหมุนข้อมือนะฮะถ้าทั่วๆไปก็คุณสามารถที่จะเรียนได้ที่ที่โดโจอยู่ที่ที่โรงเรียนที่เขาสอนอยู่แล้วนะครับแต่จุดที่ผมต้องการเน้นก็คือการการหมุนข้อมือในจังหวะสุดท้ายนั่นเองนะการหมุนข้อมือในจังหวะสุดท้าย เป็นเหมือนเป็นการส่งแรงกระแทกนะครับไปยังไปยังหมัด หรือว่าเทคนิคที่เข้ามานะ So you're sending a shock wave, an impact to your opponent or the incoming techniques นะเพราะฉะนั้นหัวใจสำคัญสุดมันมันไม่ใช่แค่เรายื่นมือขึ้นมากันเฉยๆนะแต่ว่าการ block ที่ที่จะได้ได้ผลเนี่ยก็คือเราต้องทำให้เขารู้ด้วยว่าเขาโจมตีแล้วเขาเจ็บนะเพราะฉะนั้นการ block เนี่ยเราควรจะมีการส่งแรงกระแทกขึ้นไปด้วยว่าการที่เขาการที่เขามาโจมตีเรามันมันไม่ใช่เรื่องดี ยิ่งยิ่งยิ่งเขาเข้ามาเขาจะยิ่งเจ็บโดยที่เราไม่ต้องโจมตีกลับนะ So the point is uh, you you want to send a signal to them that uh, the more they they attack us, the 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 more uh, pains that they're gonna get, but without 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 you actually countering the techniques. So by sending the shock wave. So age uke is the obvious one that you can use because uh, most of the technique will coming from the top and you will use this bone. กระดูกนี้นะครับจะใช้กระดูกนี้ในการกระแทกด้วยการหมุนนะครับ So you attack with the bones with, by rotation, snapping rotation, attacking the soft part of the arm, which is gonna hurt a bit นะซึ่งซึ่งจะเจ็บนะครับเวลาเราโจมตีมาส่วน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 ใต้แขนนะครับ ส่วนนี้เราลองลองบิดกับตัวเองก็ได้นะครับว่าใช้ใช้กระดูกท่อนนี้นะครับ ใช้กระดูกท่อนนี้ในการบิดขึ้นมานะ So you can practice that. So every time when you do jodan age uke, either in in Shotokan style with the open hip or in the gojuryu style with the closed hip เราจะทำเทคนิคในลักษณะเอวเปิดแบบโชโตกัน หรือว่าเอวปิดเข้ามาแบบโกจิริวหรือว่าชิโตริวนะฮะให้บิดข้อมือทุกครั้งครับให้บิดข้อมือทุกครั้ง คราวนี้เทคนิคอย่างเช่นเยดามาไรก็เหมือนกันนะครับ หรือว่า low block เยดามาไร the same you twist the wrist as well หมุนข้อมือเหมือนกันนะครับในเวลาทุกครั้งที่ฝึกก็ ไม่ว่าจะเปิดเอวแบบโชโตกันหรือว่าจะปิดเอวแบบโกจิริวหรือชิโตริวนะเทคนิคเหมือนกันก็คือจะบิดข้อมือนะ so the same every time you practice focus on this you can think of as a kime or just attack so you don't think of you you actually just um, just defending you're thinking more like you attacking วิธีคิดก็คือเราเราไม่ได้คิดแค่ว่าเราเราต้องการบล็อกเพื่อให้เทคนิคหยุดอย่างเดียวนะครับ แต่เราคิดว่าเราโจมตีเทคนิคที่เขาเข้ามา เราไม่ได้โจมตีตัวคนที่ที่บุกเรานะ แต่เราโจมตีหมัดหรือเท้าที่เข้ามาแล้วเราก็เราก็ snap ออกไป แล้วก็ส่ง shock wave เตือนเข้าไป ส่ง shock wave เตือนเข้าไปนะ You're not actually the attacking the person but you actually you you attacking the, the incoming technique with the impact with the shock wave you're sending by twisting. That, that's a lower block. Um, the next one is the the middle block, the variations. Um, ในโชโตกันจะเรียกจะเรียกการบล็อกตรงส่วนกลางว่าโซโตเกะนะโซโตเกะแต่ว่าที่โอกินาวาเนี่ยทั้งสายชูริเตะหรือว่านาฮาเตะเนี่ยเขาจะเรียกอันนี้ว่าอุชิอุเกะเขาจะเรียกตรงข้ามกัน คือในในในโชโตกันเนี่ยจากข้างนอกเข้าข้างในเนี่ยเขาจะเรียกโซโตเกะโซโตแปลว่าด้านด้านนอกนะก็คือการบล็อกด้านนอก ความหมายของเขาก็คือจากนอกเข้าในนะแล้วส่วนอุชิอุเกะอุชิอุเกะก็คือจากในเข้านอกนะจากในเข้านอกอุชิก็คือคล้ายๆอยู่ข้างในนะครับอุชิอุเกะในข้างนอก แต่ว่าที่โอกินาวาจะเรียกสลับกันนะโอกินาวาเขาทุกโดโจนะครับเท่าเท่าที่ทราบก็คือเขาจะเขาจะเรียกท่านี้ว่าอุชิอุเกะก็คือการบล็อกด้านในหมายถึงว่าเขาเขามองที่การการจบนะครับการจบข้างในลำตัวนะแล้วเขาจะมองว่านี่คือการนี่คือโซโตเกะก็คือการบล็อกด้านนอกลำตัวนะ In Okinawa they they they, they use uh, the term reverse to the original um, uh, to the uh, Japanese um, terminology. In Japanese they call this sotoke. Soto means outside uh, because they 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 think of the techniques coming from the outside in, outside in, and this one they call uh, uchiuke. Uchi means uh, inside. So they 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 term it as something from inside out. But in o Okinawa, they they use the term in reverse. This one they call uchiuke, which is the inside block, because you actually blocking the inside of your body. Uh, and this one they call sotoke.
which uh, for them they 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 meant that the techniques is blocking outside of the body. All right. Um, however, the technique is pretty much the same. You twist the wrist at the end. เหมือนกันนะครับ เราบิดข้อมือจังหวะสุดท้าย บิดข้อมือจังหวะสุดท้าย เป็นการส่งสัญญาณให้เขารู้ว่าเทคนิคที่เข้ามา โจมตีปุ๊บเขาโดนกระแทกกลับไป โดนกระแทกกลับไปครับ โดนกระแทกกลับไป คราวนี้อุชิอุเกะในภาษาญี่ปุ่น หรือว่าโซโตเกะในโอกินาวาเนี่ยของโกของโชโตกันเนี่ยจะหรือหรือของเอ่อทางทางชิโตริวเอ่อทางโชรินริวหรือว่าสายชูริเตะเนี่ยเขาจะเป็นการบล็อกที่สามารถใช้ใช้ข้อมือได้นะบล็อกลักษณะนี้สะบัดข้อมือออกไปเหมือนกันนะครับการบล็อกแบบนี้ แต่ว่าโซโตเกะในโกจิริวเนี่ยโดยเฉพาะในโอกินาวาเขาจะไม่ไม่ไม่ใช้การบิดข้อมือ เพราะว่าเขาไม่มองว่ามันเป็นการเป็นการบล็อกนะครับเขามองว่ามันเป็นการเกี่ยวแขนเข้ามาโดยใช้โดยใช้ท่อนนี้นะครับ Sotoke in uh, in Shurite uh, Shotokan they they twist the wrist like this out inside out but then uh, Gojuryu, especially in o Okinawa, they they think it as a, a hooking technique hooking technique by using this part using this part of the of the fist นะเขามองว่ามันเป็นการเกี่ยวเข้ามานะพอเทคนิคเข้ามาปุ๊บเขามองว่ามันคือการเกี่ยวเข้ามาแล้วหลังจากนั้นก็อาจจะจับ เพราะว่าเขาเน้นเรื่องการจับเยอะนะนะเขาจะมองว่ามันคือการเกี่ยว ซึ่งจะเปิดมือก็ได้ จะเปิดมือก็ได้ แต่ถ้าเกิดจะ safe หน่อยกันนิ้วโดนกระแทกเนี่ยเขาใช้วิธีกำหมัดแล้วก็เกี่ยวเข้ามา So it can be open hands, but uh, if, if, if they are afraid of um, hurting their fingers, they can just close the fist and just hook the technique, hook the incoming technique, hook the incoming technique, and then grab and then attack further on. Right? So Sotoke in Gojuryu is more of a hooking. Think of you, you're hooking. All right, and also uh, in some of the dojo in Okinawa, they they have this technique which they don't have a particular name. They just call they just call it uke or block, which is kind of like something like the um, the high the upper block, but the block on the side. มีการบล็อกแบบออกด้านข้างอย่างนี้ด้วยนะครับ คือการบล็อกพวกชูโตชูโตที่เข้ามาบล็อกบล็อกชูโต เทคนิคก็เหมือนกันนะครับ ใช้บิดบิดข้อมือเหมือนกัน บิดข้อมือนะบิดข้อมือเหมือนกันลักษณะ โอเคนะครับ นั่นก็คือท่าบล็อกโดยรวมๆของคาราเต้ทั้งสายญี่ปุ่นแล้วก็ทั้งโอกินาวาสำคัญคือเรื่องบิดข้อมือนะแล้วก็ส่วนโซโตเกะเนี่ยในโกจิริวเขาจะมองว่าเป็นมันมันเป็นการฮุกนะครับ So it's important to rotate the the wrist whenever you can to accelerate um, the attacking weapon, which is this bone of you. And also Sotoke is more like hooking technique in gojuryu uh, Okinawa. Alright, that's it for this video. Hope you find it useful. See you in the next one. ขอบคุณมากครับพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ